สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ที่คุณนะคะ ชอบและดึงดูดใจมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะ วันนี้พลังงานกองที่หนึ่งมาแปลกมากค่ะ แม้ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันทำงานก็แล้วแต่ แต่วันนี้มันมีพลังที่ขึ้นมาแล้วชัดเจนสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอย่างหนึ่งค่ะว่าสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมเนาะ แล้วก็เหมือนกับมันมีโปรเจกต์มีงานหรือมีเป้าหมายหรือมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องพิชิตมันให้ได้ตามให้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ วันนี้จึงเป็นวันที่เหมือนกับอ่าหลายๆคนอาจจะใช้วันหยุดนะ เป็นวันหยุดที่มีคุณค่าในการพักผ่อนนอนหลับหรือในการชาร์จแบตให้กับตนเอง หรือว่าในการดูแลตนเอง หรือว่าลักษณะของการเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการเติมพลังค่ะให้กับตนเองเนาะ เพื่อที่จะเหมือนกับเตรียมความพร้อมสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ที่เราจะลุยนะคะ เพื่อหนึ่งปิดจ็อบงาน สองนะคะ เพื่อเราจะแบบเหมือนกับเก็บยอดเก็บงานนะ ทำให้ทุกอย่างมีความสำเร็จนะคะ ใครที่อยู่ในระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่คุณมีความสำเร็จแน่นอน ใครที่ต่อยอดไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็จะสำเร็จสำเร็จไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างเงี้ยแน่นอน แต่ว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่แปลกคือ มันเป็นวันที่เราเราเหมือนเราใช้ความคิดเราวางแผนหรือเราเริ่มต้นว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง หลายคนหยิบสมุดดินสอปากกามากลางปฏิทินเดือนหน้า แล้วก็วางแผนหลายคนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยต้องไล่แล้วว่ามีงานอะไรที่ต้องทำต่อ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จเพื่อปิดเป้าหมายหรือปิดจ็อบงาน หรือว่าทำให้สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นะคะ เหมือนกับหาตารางเวลา เพราะฉะนั้นพลังงานของกองที่หนึ่งในวันนี้ค่ะ มันจะเป็นพลังงานที่ว่าถึงจะเป็นวันหยุดหรือจะเป็นวันทำงานหรือเป็นวันอะไรก็แต่ แต่วันนี้ในหัวสมองของคุณมันมีเรื่องให้คิดโดยเฉพาะการคิดในเรื่องของการงานการวางแผนหรือการเริ่มต้นหรือการคิดอะไรใหม่ๆ มันเป็นลักษณะของพลังงานของเป็นพลังงานบวกนะคะแล้วเป็นลักษณะพลังงานในจิตใจว่าเออวันเนี้ย เหมือนกับเรารู้สึกเราเริ่มคิดเริ่มมองเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีและเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่า พลังของไพ่ขึ้นมาบ่งบอกว่าเตรียมความพร้อมที่ตัวเองค่ะ เตรียมร่างกายที่ตัวเองนะคะ เตรียมจิตใจของตัวเองนะคะ ดูแลร่างกายดูแลจิตใจนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี กินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ชาร์จแบตกับตัวเองในใจวันนี้ให้มากๆนะคะ แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตนเอง แล้วมันจะเป็นวันแห่งการแบบเขาเรียกจุดสตาร์ทที่ดีอะค่ะ พอเปิดมาวันจันทร์ปุ๊บคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งมันจะเต็มไปด้วยพลัง มันจะเต็มไปด้วยศักยภาพและความสามารถ แม้ในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นวันปิดร้านตอนจบนะคะ วันนี้เลิกงานแล้วเสร็จแล้วหลายคนอาจจะแบบไปฉลองกับหมูกระทะ หรือว่าหลายคนอาจจะแบบว่ากลับไปฉลองกับครอบครัว หรือหลายคนอาจจะไปนอนพักแล้วก็เออหมดไปอีกหนึ่งสัปดาห์ พรุ่งนี้เปิดมาเราก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอะค่ะ เป็นวันแห่งการที่แบบเรียบเรียงลำดับความคิด เป็นวันแห่งการชาร์จแบต เป็นวันแห่งการที่เราแบบเหมือนกับวางแผนว่าเราจะเดินก้าวต่อไปในยังไง ในสัปดาห์หน้าและในเดือนต่อไปให้ประสบความสำเร็จหรือว่าให้เหมือนกับมีเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มีจุดมุ่งหมายมีปลายทาง มันเป็นพลังของความฮึกเหิมนะ แล้วมันเป็นพลังที่ดี เดี๋ยวจะเปิดพลังไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาเสริมให้ว่าท่านว่ายังไงค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดในวันนี้มันไม่ใช่คิดแค่สัปดาห์เดียวนะคะ แต่มันเป็นการคิดหรือการวางแผนที่เป็นในระยะยาวพอสมควร นี่ วันนี้มันเหมือนกับหูใบแรกขึ้นมา สวยมาก โอ้โห จะบอกเลยค่ะว่าเอ่อเหมือนกับบางคนล้างไพ่ใหม่ บางคนล้างถ้วยใหม่ บางคนเหมือนกับเฮ้ยวิธีการเดิมเนี่ยโอเคได้ในระดับนี้นะ สัปดาห์หน้าหรือจากนี้ไปเราต้องทำแบบนี้ให้เพิ่มมากขึ้น มันเหมือนมัน mix and match อะเวลาตารางชีวิตหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะลงตัวเข้าที่มากขึ้น เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้แล้วสัญญาณข้างหน้า หรือสิ่งที่คุณจะต้องทำไปเพื่อประคับประคองหรือทำให้ชีวิตมันไปต่อได้และไปได้ดีอะมันต้องทำยังไง ดังนั้นในวันนี้มันเหมือนเป็นพลังที่แบบว่ามันมีพลังแห่งความรัก รักตัวเอง รักครอบครัวรักงานที่ทำรักสิ่งที่ทำแล้วมันเป็นความรู้สึกว่ามันได้รับสัญญาณว่าเออเฮ้ยต้องแบบนี้ว่ะวิธีการแบบนี้ทำเท่านี้แล้วยังอาจจะพอพอได้พอดีโอเคเราชอบ แต่เราอยากได้เพิ่มอีก หรือว่าเอ้ยเราอยากไปให้ไกลมากกว่านี้อีกเฮ้ยเราอยากทำได้มากกว่านี้อีกอ่ะมันเป็นสัญญาณที่เราเราในใจว่าโอเคเราต้องเดินแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทุกนาทีของคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งจะค่อนข้างมีค่านะคะ โอ้โหแบบเห็นพลังงานแบบนี้แล้วอยากจะบอกว่าเอาใจช่วยให้ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะแล้วก็ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีไพ่ราชินีถือถ้วยใบนี้ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายอ่ะตอกย้ำว่าความสำเร็จอ่ะอยู่ในมือคุณ คุณอย่ากังวล อย่าเครียดนะคะ อย่าคิดอะไรมาก แล้วก็อย่าอย่าแบบเหมือนกับต้องรักษาจิตอะรักษาจิตตัวเองให้ดีรักษาใจตัวเองให้ดี เพราะว่าพลังของที่อยู่ในตัวคุณอะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วความสำเร็จที่อยู่ในมือคุณเนี่ยมันสร้างได้ด้วยตัวคุณเองสำคัญสุดในวันนี้เหมือนกับบางทีเราอาจจะมีเรื่องให้คิดเรื่องให้กังวล มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ค่ะที่ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ว่าขอให้พลิกสถานการณ์จากความกังวลตรงนั้นมาเป็นพลังด้านบวก บอกตัวเองว่าเราทำได้ เราเชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำได้อย่างแน่นอน ขอแค่มีพลังแห่งความรัก รักที่จะทำทำเพื่อใครมีเป้าหมายมี passion ที่ดีแม่หมอคิดว่าแบบ พลังแห่งความรักนี่นะยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นพลังแห่งความรักเนี่ยมันสร้างพลังแห่งความอดทน สร้างพลังแห่งความหวัง แล้วก็สร้างพลังที่จะแบบทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินต่อไปได้นะคะ โอเค ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งบวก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 กับตัวเองเข้าไว้ค่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองเชื่อมั่นในตนเองนะคะแล้วก็เชื่อว่าเส้นทางที่เราจะเดินต่อไปอะค่ะ มีความหวังว่ามันจะสำเร็จ มีความหวังว่ามันจะสวยงาม มีความหวังว่ามันจะเต็มไปด้วยความสำเร็จที่เราต้องการ แล้วเมื่อถึงวันนั้นนะคะเราทำไปได้ถึงถึงเป้าหมายที่เราต้องการ รับรองนะคะว่าเราจะได้เชยชมได้ชื่นใจกับความสำเร็จที่เราสร้างมากับมือเราเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ส่งเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้พรุ่งนี้เราเจอกันได้อีกนะคะ ในเวลาทุ่มครึ่งของทุกวันในเรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ถ้าวันไหนไม่เหนื่อยนะคะ จะมาทำให้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน ส่งพลังบวกอย่างนี้ต่อให้กับคนอื่นค่ะ เพื่อให้เขามีพลังบวกที่ดีเหมือนเรานะคะ แล้วก็ได้จับมือสู่ความสำเร็จด้วยกัน พรุ่งนี้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่หกดาบค่ะแปดเหรียญค่ะ Magician ค่ะสิบไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ เขาบอกว่าวันนี้ค่ะ จะเป็นวันแห่งการก้าวย่างสู่ความสำเร็จของคุณ ความหมายของไพ่ก็คือว่าวันนี้อะไรบางอย่างที่มันเหมือนคาราคาซัง หรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ถูก อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าจะไปยังไงต่อดี อะไรที่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันถูกไหมถูก มันควรเป็นไหม หรือแบบมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ค้างคาใจเราในวันนี้ค่ะ วันนี้มันจะถูกตัดสินใจ มันจะมีความรู้สึกว่าโอเค ฉันจะไปทางนี้ โอเค จะทำแบบนี้ มีเป้าหมาย มีปลายทางแบบนี้ มี plan มีแผน มีการวางแผน แล้วมันอยากจะบอกว่ามันเป็นการวางแผน วางแผน การตัดสินใจ การเริ่มต้น การเบนเป้าหมายปลายทาง ไปสู่ความสำเร็จในเวลาที่ถูกต้องมากๆค่ะ เหมือนกับว่ากองที่สองอ่ะ มันเป็นพลังลักษณะเหมือนกับว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าโอเคนะ จากนี้ไปเราควรไปอย่างนี้ จากนี้ไปเราควรทำแบบนี้ จากนี้ไปเราควรอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ต่อไป มันเหมือนกับว่ามันจะก้าวย่างเข้าสู่ความสว่าง ก้าวย่างเข้าสู่ความสำเร็จ มันรู้สึกมีพลัง มันรู้สึกเหมือนกับว่าอิทธิพลของชีวิตหลายๆอย่างรอบข้างไม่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 เป็นปัญหา ส่วนหนึ่งหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจ แล้วคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองอ่ะ คุณค่อนข้างเป็นคนเด็ดเดี่ยว และเป็นคนเข้มแข็ง และเป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างที่บอกว่าเหมือนกับเราอ่ะคือหนึ่งในตองอูอ่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราสามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นความความเก่งและความสามารถในตัวคุณในวันนี้ค่ะ มันทำให้คุณตัดสินใจแล้วก็บอกตัวเองได้ว่า เออ เราจะไปแบบนี้ วันนี้นะต้องบอกว่าช่องทางในการหาเงิน ช่องทางในการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้นั่งคิด วันนี้วางแผน มันจะเกิดไอเดีย เกิดความคิด มันจะเห็นทางซิกแซกหลบหลีกให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถ smooth และไปด้วยกันได้ แล้วมันจะเปิดโอกาสให้ชีวิตเราก้าวย่างเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเปิดโอกาสให้เรามีมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้น ที่สำคัญผลงานของเราอ่ะมันจะได้รับการยอมรับ ได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับการยอมรับหรือว่าช่วงจังหวะนี้มันเหมือนทำอะไรออกมาแล้วมันก็แบบเป็นเงินเป็นทองหรือว่าได้รับการตอบรับ สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดคือการทำงานให้เต็มที่การรักษาคุณภาพในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาบอกว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมด ถ้าคุณมีทั้งคุณภาพ รักษาคุณภาพ มีวินัย และมีความตั้งใจในการทำงาน จากนี้ไปมันได้เวลาของการที่จะกลับมา สร้างเงินกลับมาสร้างชื่อเสียงกลับมาสร้างความสำเร็จตารางชีวิตของคุณกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนและทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะวันนี้เป็นวันที่เรามีความรู้สึกว่าใจเราอาจจะตื่นมาแล้วฮึกเหิมรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบใจสบายรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามีเราเห็นเป้าหมายเราเห็นปลายทางเรามีความชัดเจนในความในมุมมองในภาพที่เราทำเดินต่อไปค่ะแล้วทำให้ดีทำด้วยความมุ่งมั่นทำด้วยความตั้งใจวันนี้ใครเป็นสายพญานาคถ้าอยากจะว่าถ้าอยากจะสักการะขอยอดทำได้เลยนะคะใครเป็นสายท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าวันนี้ใครที่บูชา พระแม่ธรณีนะคะจัดได้เลยค่ะรับรองค่ะว่าจะเห็นทางออกจะพบทางสว่างแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะดำเนินไปได้โดยมีการนำโดยพลังงานของท่านค่ะอีกอันนึงนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยู่ในสายของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสายเกี่ยวกับมูเตลูสายเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังสายเกี่ยวกับจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้เป็นวันดีสำหรับคนเลือกไพ่กองที่สองที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอหนทางขอทางสว่างขอการเปิดทางหรือขอผลเอ่อขอเส้นทางสู่ความสำเร็จค่ะวันนี้คุณขออะไรทำอะไรก็ก็มันเหมือนเป็นพลังจิตที่ดีนะเพราะนั้นวันนี้ทำได้เลยค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเอาหยิบ อ่ะมาใบแรกก็อันนะพระ ลุยได้เลยค่ะเริ่มต้นนับหนึ่งได้เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าพลังงานในจิตใจหรือมันเป็นมันมีสัญญาณอะที่ส่งที่ส่งบอกเราว่าเฮ้ยความสำเร็จกำลังจะมาแล้วมันเอ้ยวิธีแบบนี้แหละสตาร์ทแบบนี้แหละหรือว่าทำแบบนี้แหละคือโอเคนะคะแต่ว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองอะค่ะถ้าจะให้ดีนะคะก่อนที่คุณจะตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่คุณปรารถนานะเขาบอกคุณทำสมาธิทำใจให้ทำใจให้ว่างนะหลังจากที่ตัดสินใจแล้วทุกอย่างวางแผนแล้วอย่างที่แล้วก็จะไหว้ตอนไหนก็ได้จะทำตอนไหนก็ได้นะเอาที่คุณสะดวกนะทำสมาธิสักนิดนึงเคลียร์พลังจิตของตัวเองนิดนึงขอการอวยพรจากท่านขอกำลังใจจากท่านแล้วรับรองว่าสำเร็จแน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้กับคุณนะคะแล้วก็พรใดที่คุณจะได้รับในวันนี้แม่หมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยและเชื่อว่าสิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นจริงและเป็นจริงได้ในเร็ววันแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุ่มครึ่งสวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ Lover ค่ะ The Empress ค่ะเก้าถ้วยค่ะแล้วก็ไพ่สังฆราชนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม หนึ่งนะคะสำหรับคนที่พักผ่อนก็จะเป็นวันที่ชาร์จแบตให้กับตนเองเหมือนกับวันนี้อาจจะมีการสังสรรค์กินข้าวกันหรือว่าทำอะไรกินทำกับข้าวด้วยกันกินนะคะสร้างสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นการชาร์จแบตวันนี้อาจจะมีใครหลายคนเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะก็จะตอบว่าไปด้วยความรักไปด้วยความแบบเต็มใจแล้วก็ตั้งใจนะคะก็จะได้รับความสำเร็จกลับมาค่ะในขณะเดียวกันวันนี้นะคะหลายคนอาจจะเป็นวันที่คุณไปตัดผมวันที่คุณไปทำสีหรือวันไปที่คุณแบบไปดูแลตัวเอง นะหลายคนอาจจะเริ่มเข้าสู่คลาสโยคะเข้าสู่คลาสของการลดน้ำหนักอะไรพวกนี้คือทำอะไรเพื่อเพื่อดูแลตัวเองนะลักษณะเป็นการเติมเต็มในเรื่องพลังงานของความสุขมากกว่าค่ะในขณะเดียวกันคนที่ทำงานในวันนี้นะคะหรือคนที่เปิดร้านคนที่ค้าขายในวันนี้ก็จะต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ไปเรื่อยๆไปชิลๆไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรมากค่ะในขณะเดียวกันรู้สึกว่ามีความสุขกับเสียงเพลงรู้สึกว่ามีความสุขกับบรรยากาศรอบข้างวันนี้อากาศอาจจะร้อนฝนอาจจะตกแต่คุณก็เหมือนกับอารมณ์ดีอะซึ่งวันนี้จะตอบว่ามันเป็นเอ่อ เป็นวันพลังงานดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะแล้วก็ทำอะไรวันนี้มันก็เหมือนกับได้รับการตอบรับมีมิตรภาพที่ดีมีลูกค้าที่ดีมีคนดีๆเข้ามาวันนี้ก่อนเปิดร้านสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะเขามีพลังงานขึ้นมาบอกคือว่าถ้าวันนี้นะคะบ้านใครมีพระศิวลีบ้านใครมี พระเศรษฐีนวโกฏบ้านใครมีพระอุปคุตนะคะหรือว่า บ้านใครที่เหมือนกับ บูชายันอะไรที่เกี่ยวกับการค้าขายค่ะวันนี้ก่อนเปิดร้านก่อนทำงานก่อนค้าขายอ่ะสวดคาถาบูชาพระศิวลีหรือคาถาบูชาตามที่บอกไปหรือว่าบางคนที่อาจจะสวดคาถาเงินล้านหรือว่าสวดคาถาเสริมทรัพย์อะไรก็ได้ เอ่อเหมือนกับเป็นคาถาเกี่ยวกับการค้าการขายเป็นณเมตตาค่ะวันนี้สวดนิดนึงนะคะแล้วก็ส่งพลังบุญให้กับพระแม่ธรณีค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ร้านคุณกิจการของคุณอ่ะจะดีจะปังนะแล้วก็จะมีคนเข้ามาแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ค้าขายวันนี้เจรจาได้แบบโอ้โหโอเคเลยค่ะสำหรับคนที่วันนี้นะคะเอ่อเหมือนกับทำกิจกรรมในช่วงเย็นเช่นเปิดร้านในช่วงเย็นหรือว่าเอ่อหรือมีกิจกรรมอะไรที่แบบไปทำกับคนข้างนอกในช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงหลังเที่ยงไปแล้วนะก็จะบอกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะอาจจะมีการเปิดท้ายหรืออาจจะมีตลาดนัดหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่วันนี้จะได้รับการตอบรับวันนี้เป็นวันดีนะคือเป็นวันดีสำหรับคนเลือกไพ่กองที่สามในการทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าลืมนะคะเคล็ดลับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่สวดมนต์ก่อนค่ะแล้วก็อย่าลืมระลึกถึงพระแม่ธรณีขอให้ท่านเปิดทางแล้วจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่เตือนอีกเรื่องนึงสำหรับวันนี้คนที่เลือกไพ่กองที่สามอาหารการกินกินอะไรเข้าไปหรือถืออะไรหรือว่าจะเลือกซื้ออะไรก็แล้วแต่วันนี้ขอให้ดูแลเรื่องสุขภาพระวังจะมีปัญหาเรื่องระบบการย่อยหรือว่าเรื่องแก๊สในกระเพาะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะวันนี้ใครที่จะพาเด็กออกจากบ้านเนอะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าดูจากพลังดวงแล้วในช่วงนี้วันนี้อาจจะเจอคนเยอะค่ะยังไงก็ รักษาระยะห่างนิดนึงนะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน อือหือ ใครที่เรียนหนังสือช่วงนี้เครียดไหมนะรู้สึกเหมือนคุณคร่ำเคร่งเนาะแล้วรู้สึกเหมือนคุณก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากเลยไพ่บอกว่าออกไปรีแลกซ์พักผ่อนบ้างก็ได้นะออกไปกินไอติมสักถ้วยเดินไปเซเว่นกินไอติมสักแท่งอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าออกไปหาอะไรหรือกินอะไรที่อร่อยๆเขาบอกให้คุณผ่อนคลายลงบ้างสำหรับคนที่กำลังเรียนหนังสือหรือสำหรับคนที่กำลังคร่ำเคร่งกับในเรื่องของการเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะพักผ่อนบ้างแล้วก็แบบให้เวลาแบบเขาบอกให้รีแลกซ์บ้างอ่ะคือถ้าเครียดเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่า ยิ่งอ่านยิ่งเรียนแล้วไม่เข้าใจลักษณะแบบนี้มากกว่าวันนี้เป็นวันที่แห่งการเตรียมความพร้อมค่ะคืนนี้ก่อนนอนอย่าลืมเขียนโน้ตให้ให้ดีนะว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างวางแผนให้ดีค่ะแล้วก็กินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนชาร์จแบตให้กับตนเองให้ดีวันนี้ท่านแนะนำนะให้ทำสมาธิแล้วก็เคลียร์พลังลบหรือบางทีเอาแบบเออเขาเรียกอะไรนะความร้อนออกจากร่างกายปรับสภาพปรับสมดุลนะให้มันแบบว่าเกิดความเบิกบานเพื่อที่จะ ก้าวต่อไปในวันถัดไปได้อย่างสวยงามแล้วก็สดใสค่ะแต่วันนี้บอกเลยว่าพลังงานกองที่สามไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะชิลๆมากสบายๆแต่ฝากดูแลลูกลูกเด็กเล็กเล็กแดงที่บ้านนิดนึงเพราะไพ่เด็กขึ้นหลายหนแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกเนอะถ้าจะพาเขาไปไหนหรือทำอะไรอะไรเงี้ยอย่าลืมรักษาระยะห่างใส่แมสนะดูแลตัวเองล้างมือให้ดีๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนโควิดก็ค่อนข้างระบาดกับเด็กเนอะอ่ะเพราะฉะนั้นดูแลให้ดีหรือถ้าวันนี้ใครพาลูกไปฉีดวัคซีนนะคะก็กรุณาดูแล take care น้องให้ดีๆนิดนึงอาจจะมีการเหมือนกับมีไข้ขึ้นหรือมีอะไรเงี้ยก็ดูแลตามสภาพตามอาการแล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยค่ะขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบนะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะเราเจอกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งที่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ